ในปี 1689 อังกฤษเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญ เมื่อมีการออก กฎหมายสิทธิบัญญัติ เพื่อปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน กฎหมายนี้มีขึ้นหลังจากการปฏิวัติศตวรรษ ที่ส่งผลให้พระเจ้าจอร์จที่สองต้องหนีและส่งผลให้พระวิญญาณของประชาธิปไตยเริ่มเกิดขึ้น กฎหมายนี้ประกอบด้วยข้อกำหนดที่สำคัญ เช่น การห้ามพระมหากษัตริย์ ใช้อำนาจโดยไม่ต้องรับความเห็นชอบจากรัฐสภา การรับประกันสิทธิในการพูด การเลือกตั้งที่เสรี และการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม รวมถึงการห้ามการลงโทษที่ไร้มนุษยธรรม กฎหมายสิทธิในปี 1689 นอกจากจะเป็นกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิพื้นฐานของประชาชนในอังกฤษแล้ว ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงอเมริกาในการเขียนรัฐธรรมนูญ และกฎหมายสิทธิในภายหลัง กฎหมายนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยที่ยังคงมีอิทธิพลจนถึงปัจ